สวัสดีครับ FC ทั้งช่องลุงนายนำโชคทุกๆท่านนะครับ วันนี้ ลุงนายนำโชคนะครับ ก็มี นะครับ ชุด นะครับบนนะครับสองตัวบนนะครับ มา นำเสนอกับ FC ทุกๆท่านนะครับ ก่อน ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ ทุกก็ขอนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องลุงนายนำโชคด้วยนะครับ <coughs> สูตร ทางช่องลุงนายจะนำมาเสนอวันนี้ก็เป็นชุด 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัวล่างนะครับ ซึ่งก็เข้ามาแล้ว หลายงวดนะครับ ก็เรามาติดตามกันนะครับ <coughs> ว่า งวดวันที่ 17 นี่นะครับ จะ เข้าต่อเนื่องอีกหรือเปล่านะครับ เราก็มาติดตามกันเลยนะครับ <coughs> ช่องลุงนายนำโชคนะครับ วันที่ 17 นะครับวันที่ 17 นะครับ มค นะครับ 67 เด่น นะครับ เด่น บนนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ 2 กับ 6 นะครับ ตัวหนังสือไม่ค่อย ตัวเลขไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยนะครับ เลขบนอย่างเดียวนะครับ 2 กับ 6 นะครับ ให้ 2 กับ 6 นะครับ มีตรง อยู่ในใจของใครบ้างไหมนะครับ เราก็จะมาจับคู่นะครับ ก็จะมาจับคู่ให้นะครับ ส่วน2นะครับ 2 ก็จะมาจับคู่นะครับ 2ก็คือ21นะครับ21นะครับอันนี้ก็ จับให้10หน่วยแล้วนะครับ ท่านจะกลับก็ จับได้ไม่เป็นไรนะครับก็อยากจะให้กลับไว้บ้างนะครับ แล้วก็ นะครับ25นะครับ25ปากกาไม่ค่อยชัดนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นะครับ28นะครับ28นะครับ สงสัยจะได้ซื้อ ปากกาใหม่นะครับ28นะครับ ส่วน6นะครับส่วน6นะครับ6นะครับก็ ให้ไปที่นะครับ61นะครับ61นะครับ61นะครับ <coughs> นะครับก็ เลขวันครูนะครับ6116นี่ไม่รู้ว่าจะ หรือเปล่านะครับก็ลองดูนะครับ แล้วก็65นะครับ65นะครับ แล้วก็65นะครับ แล้วก็มานะครับ แล้วก็มา6 68นะครับแล้วก็มา68นะครับ เป็นชุดเต็งนะครับชุดเต็งนะครับ แล้ว นะครับ ในชุด กันนะครับ ชุดกันของเรานะครับ ชุดกันของเรานะครับ ก็ให้ติดตัวกันเอาไว้นิดหน่อยนะครับ <coughs> เพราะบางครั้ง ที่เรามาก็จะมีออกตัวกันอยู่ด้วยนะครับ ใน 6-7 งวดก็จะมีออกตัวกันนะครับ ตัวกันของเราก็ <coughs> มีนะครับ กันนะครับ กันก็คือ นะครับ 4 2นะครับ 4 2นะครับ แล้วก็ 7นะครับ 7 2นะครับ ตัวกันของเรานะครับ แล้วก็ นะครับ 4 6นะครับ 4 6นะครับ แล้วก็นะครับ 7 6นะครับ นี่นะครับเป็นตัวกันของเรานะครับ <coughs> ก็ ลอง จัดนะครับถ้า ชอบ นะครับ ก็ผ่านนะครับถ้าชอบก็จัด <laughs> โทษทีนะครับถ้าชอบก็จัดนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ส่วน <coughs> ที่จะ เน้นให้นะครับ ก็จะเน้นไปที่นะครับ เน้นไปที่6ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ ตัวกันก็เข้าที่2ตัวนี้นะครับ เพราะตัว2นะครับ หลัก2นี้บางสูตรก็จะเป็น ดับหลัก10นะครับตัว2นี้นะครับถ้าใครชอบจะเต็งก็ เต็งนะครับ แต่บางสูตรก็จะเป็นดับหลัก10นะครับอาจจะไปอยู่หน่วยก็ได้นะครับอย่างเช่น 7 2 4 2 นี่ก็อาจจะมาอยู่หน่วยได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลุงนายนำโชคนะครับก็มี มาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลุงนายนำโชคก็ขอสวัสดีครับ